นี่คือบีบขี้ปลาเลยเนาะ
ค่ะ
ปลาจากธรรมชาตินี่คือ ดูแล้วสีสันมันสวยนะมันดูสดนะครับตาใส สากหินแบบดั้งเดิมครับเก็บตามในคลองในริมห้วยนะครับนี่ signature ครับก็คือผักกูดแกงต้มปลาผักกูดมะเขือพวงที่มีตัวเองจะอร่อยขนาดไหนต้องลองดูนะครับ
มันจะเผ็ด
พี่ชอบกินเผ็ดจ้ะหนู นะเสร็จแล้วนะครับหนึ่งแปลงเย่ แต่เหลืออีกแปลงนู้นนะครับที่ว่าจะต้องไถ แต่อาจจะเป็นช่วงหลังจากที่ น้องมอเตอร์นอยทำอาหารกินกันก่อนก็ได้เนาะ ก็ใช้เก่งมากเลยไถนาเลยเรียบร้อย เดี๋ยวไปทำกับข้าวกินกันนะครับ พ่อเดี๋ยวถ่ายต่ออีกใช่ไหมวันนี้
ฮะ
เราถ่ายต่ออยู่ใช่ไหม
ไม่ถ่าย
ไม่ถ่ายแล้วเพราะเรากินข้าวแล้วนะ
แต่รถเดิน
ครับอันนี้อะไรเนี่ยพ่อ
ฮะ
น้ำมันอะไรเนี่ย
น้ำมันลื่น
มาเราเลยนะพ่อนะ
ไม่ใส่เอาลื่น
คือล้อไอ้ล้อมันจะได้คล่องๆหน่อย อันนี้คือบีบขี้ปลาเลยเนาะ
ค่ะ
ขี้ปลานี่กินได้ไหม
ถ้าเป็นตัวนี้กินได้ค่ะ
เออนะแต่หนูไม่กินใช่ไหม เออ อุ้ย เขียดหรืออึ่งเพราะ
คิด
อย่างนี้แสดงว่าฝนจะตกใช่ไหม เออว่ะ แน่นอนจริงๆเลยครับบรรยากาศบ้านทุ่ง งั้นเดี๋ยวรอให้น้องเขาเตรียมปลาเตรียมผัก ให้เสร็จแล้วก็กินข้าวพร้อมครอบครัวนะครับ
คน กินอะไร
ลืมแล้วมั้ง
อันนี้เป็นข้าวที่คุณพ่อจะเอาไปปลูกใช่ไหมพ่อ
ครับ
แล้วนี่คือ
ใช้มัน
จะปลูกวันไหน
เที่ยงฟัน ทำมาสร้าง
จะ
สารคืน
อ๋อก็คือจะ
ประมาณนั้นว่า
อ๋อหวานนี่แต่ว่านี่คือจะเอาไปแช่น้ำใช่ไหมแม่อ๋อแช่น้ำคืนด้วยนะ อ๋อโธ่ ก็เดี๋ยวเขาจะเตรียมปลูกข้าววันพรุ่งนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะได้เห็นบรรยากาศทุ่งนาเขียวๆนะครับฟินๆนะครับ มานั่งจิบ เหล้าขาวได้ไหมพ่อ <laughs> แต่พ่อต้องเต้น <laughs> ได้ดูตัวเองเต้นยังเห็นยัง
ฮะ
ได้ดูได้เห็นตัวเองเต้นหรือยังพ่อในคลิปอะ
คิดแค่
ที่ในวิดีโออะที่พ่อเต้นอะ
อ๋อ
มีคนบอกพ่อเต้นเก่งมาก รู้ได้มดเต้นเหมือนใครเหมือนพ่อนี่เอง เดี๋ยวมดตะนอยจะหุงข้าวนะครับเพราะว่ามดตะนอยบอกว่าพี่แน่มาถึงที่อยากให้กินข้าวบ้านมดตะนอยให้ได้ครับเพราะว่าข้าวที่แม่เนี่ยเอามาหุงแล้วกินก็คือข้าวที่เขากำลังจะปลูกอุ้ยพ่อนี่แช่น้ำงี้เหรอ คือเอาใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็มาแช่น้ำงี้เหรอ
ครับ
อ๋อคือวิธีการแช่ข้าวก็คือใส่ถุงปุ๋ยก็มาแช่ทั้งคืนนะพ่อเนาะ
สามคืนละบาทนี่
2-3 คืนอ๋อ
แช่สองคืน
ต้อง
ประมาณคืนเดียวนะ หวาน
อ๋อประมาณ2-3 คืนนะครับแล้วก็จะหว่านบริเวณ โซนเนี่ยที่เป็น ที่แปลงนาที่ได้ไถนะครับ นี่คือข้าวที่ บ้านคุณแม่น้องมดตะนอยปลูกไว้ครับเราก็จะได้กินข้าวที่นี่ด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวหุงบนเตาฟืนนะครับ นึกว่าจะไม่ซาวน้ำ <laughs> เสร็จแล้วครับนี่ ได้กินข้าวฝีมือสาวห้วยบงการอีกแล้วครับ เมนูต่อไปที่น้องเขาจะทำก็คือเมนูที่หามาได้นั่นก็คือ ต้มปลาผักกูดนะครับ การทำก็คือไม่ยากครับนะสูตรเครื่องเทศก็จะเป็นแบบง่ายๆเกลืออย่างเงี้ย ผงอร่อยอย่างเงี้ยเท่านั้นเองมีพริกอะไรเงี้ยปรุงรสนะครับ นี่น้องเขาตั้งน้ำแล้วนะครับแล้วก็จะมีปลาที่เอาขี้ออกแล้วแล้วก็ ล้างหลายรอบมากครับนะ แล้วก็จะใส่เข้าไปในหม้อเนาะ นี่ครับโอ้โห ปลาจากธรรมชาตินี่คือ ดูแล้วสีสันมันสวยนะมันดูสดนะครับตาใส นะ ทำให้ครัวเราก็น่ารักนะครับนะเอาใจคนแก่อย่างดี <laughs> คนแก่อยากกินอะไรก็ไปหาให้นะครับนะก็ต้องเดือดร้อนน้องทุกทีเลยนะครับเวลามาบ้านน้องมดทีเวลาผมพาเพื่อนไปทีผมก็อยากกินอาหารแบบบนดอยอย่างเงี้ยคือมันปราศจากสารพิษจริงๆนะครับแล้วก็เตาฟืนเงี้ยคือมันทำให้รสชาติของอาหารหอมอีกต่างหากครับอันนี้ต้องลองกินดูครับเราจะเชื่อครับว่า แหม่นะขึ้นมาบนดอยต้องกินอาหารบนดอยครับอย่าให้พลาดเลยนะ นี่ข้าวก็ดงแล้วนะครับข้างล่างก็จะเป็นถ่านที่น้องก็เอาเกลี่ยถ่านมาไว้แล้วก็ให้มันสุกทั่วถึงกันนะครับเดี๋ยวเขาจะไปตำ เครื่องเทศนะครับสำหรับใส่ไปใน แกงปลาผักกูดนะครับ โอ้ปลาตั้งในเตานี่คือมันดูสีสันสวยงามจริงๆนะครับไม่ได้พูดเล่นเลยพูดจริงเลยแล้วก็บรรยากาศตอนนี้คือเริ่มเย็นแล้วก็ อากาศดีมากนะครับ
พริกค่ะ
หอมกลิ่นขี้โคลนเลย นี่คือเตรียม ใส่พริกเข้าไปแล้วเนาะ
ค่ะ
แล้วก็
ขมิ้น
ขมิ้นด้วยครับเพิ่มสีสันให้ปลาน่ากินขึ้นไปอีก
เทียม
กระเทียม แม่หอมกลิ่นขี้โคลนจังผมไม่ได้กินแบบนี้มานานละรู้สึกมันสดชื่นนะ เวลาเข้าฤดูฝนฤดูทำนาเนี่ย แม่ไม่สนใจเลย <laughs> แม่อย่ามายุ่งกับแม่ ป่าว่าหอมกลิ่นขี้โคลนแม่ ขี้โคลนหอมดีเวลาจะทำนาหอมมากเลย แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือเกลือครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ตำครับนี่ สากหินแบบดั้งเดิมครับเก็บตามในคลองในริมห้วยนะครับ เดี๋ยวให้น้องตำเครื่องให้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราก็จะ มาดูการต้มของเขาต่อครับเนี่ยมันก็เริ่มเดือดแล้วครับเนี่ย เครื่องแกง หอมมาก ใส่ไปที่ในน้ำ ต้มปลาร้อนๆครับเดือดปุดๆๆเลยครับนี่ นี่ signature ครับก็คือผักกูดที่เก็บมานี่คืออยากกินมากสดๆนะครับแล้วขึ้นเองตามธรรมชาติไม่ได้ปลูกด้วย มะเขือพวงก็เก็บจากธรรมชาติไม่ได้ปลูกเช่นกัน นี่แหละเดี๋ยว ก็จะรอให้มันสุกครับ พอมันสุกแล้วก็ปรุงรสนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวพร้อมครอบครัว น้องมดตะนอยครับนางเอกสาวงามตามท้องเรื่องที่ผมอยากจะให้เธอมาเป็นนางเอกประจำช่องอีกแล้ว นะ ข้าวสุกแล้วด้วย เปิดค่ายพี่หน่อยได้ไหมจ๊ะหนู สุกหรือยังเอ่ย
ยังค่ะ
อ๋อยังไม่สุกแล้วเอาถ่านมานะอ๋อ ยังไม่สุก โหคนเมืองไม่รู้จักการหุงข้าวแบบเตาฟืน ว่าตัวเองนะครับไม่ได้ว่าใคร <laughs> อีกทีหนึ่ง น้องบอกขาดเกลือหน่อยหนึ่งครับเมื่อกี้ชิมไปแล้ว ผงอร่อยนิดหน่อยครับ แล้วก็ยกลง นี่มาแล้วครับ แกงต้มปลาผักกูดมะเขือพวงครับสูตรสาวดอยห้วยโป่งกานครับสโลแกนต้องมาครับ แกงน่ากินน่ากินแต่ว่านางเอกน่ารักโอ้ยข้าวเป็นไงบ้างหนู ได้จ้ะ พอดีจะกินข้าว ลุงคุณเมื่อกี้เขาดีไปเลยนะเดี๋ยวทางต้องให้อดกินกลับบ้านเลย นะแม่หัวเราะเลย เดี๋ยวก็คดข้าวนะหนูเนอะรอลุงเข้ามานะ นั่นแหละเดี๋ยวเราจะคดข้าวแล้วเตรียมกินข้าวสักนิดนึงเดี๋ยวได้ลำลาครอบครัวน้องมดตะนอยนะครับ เล่นข้าวด้วยกันนะแม่ ลุงเขาไปซ้อมวิบากดู เดี๋ยวถ้าล้มมานี่วิ่งตามไปเก็บไม่ทันเลยนะ เดี๋ยว ผมบอกว่าผมไปขี่ในทุ่งนาทะลุไปตรงบริเวณแม่น้ำลุงก็ไปลองเทสรถ ลงไปนาขั้นบันไดแล้ว โอเคหนูตักข้าวเลยจ้ะ ลุงก็มาลุงเขาก็หมดแรงแล้ว นี่แกงปลาแกงปลา แม่กินข้าวด้วยกันนี่แม่ไปไหนถึงเวลากินข้าวแม่หนีอีกแล้วอ่ะ น้องชายก็จะหนีอีกเนี่ย หนึ่งอย่างเดี๋ยวดูข้าวครับข้าวจะสวยมาก โอ้ลุงยกล้อเดี๋ยวลุงล้มเดี๋ยวต้องวิ่งไปดูลุงก่อน จานข้าวคลาสสิกมากครับ ให้ดูนี่ โอ้โหควันกุ่นๆเลยข้าวหอมๆครับหอมข้าวมากเลยควันหอมมาก แล้วก็นี่ ตักเลยก็ได้จ้ะ โอ้นุ่มมากดูแล้ว พอแล้วจ้ะแค่นี้ก็พอจ้ะ สองทัพพีจ้ะ นะตักคนละจานแล้วมันต้องกินกับพี่ด้วยนะ จะให้หนูอ้วนในขนาดไหนเป็นเอพีแน่นี่ต้องระวังอ้วนให้ดี ล้มไปหรือเปล่าวะน่ะไม่มาทีเลย ทำอะไรอยู่ไม่รู้ ไม่เป็นไรปะหนู เดี๋ยวไอ้ลุงมากินทีก็ได้ เดี๋ยวจะได้เก็บข้าวของเตรียมตัวเดินทางนะครับเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับพอดีพี่เล็กน่าจะไปซ้อมรถอยู่เมื่อกี้ก็กินข้าวมาแล้วรอบหนึ่งนะครับก็ เอาว่ากินกับมดตะนอยก่อนเดี๋ยวพี่เล็กมาก็ค่อยกันทีเพราะว่าเดี๋ยวเราจะล่ำลามดตะนอยเพราะมดตะนอยก็จะเตรียมตัว กลับบ้านครับเพราะว่าน้องจะไปอ่านหนังสือสอบเป็นเด็กดีอ่ะเป็นไงอ่ะ ลูกสาวผมต้องเป็นแบบนี้ ได้ไหมลูก เหมือนกันลูกนะ หนูเอาก่อนเลย ให้นางเอกก่อนเลยหนูอ่ะ ฝีมือตัวเองจะอร่อยขนาดไหนต้องลองดูนะครับ
มันจะเผ็ด
พี่ชอบกินเผ็ดจ้ะหนู มาแล้ว ลุงมันกับการขับรถครับลุงไม่ยอมมาเลย โอ้โหร้อนมาก ให้ดูคุณ หอม อืม อืม อร่อยมาก หอมมอตะนอยปลาอร่อยมากนุ่มมากหวานมาก นี่นะครับ เดี๋ยวเรียกไปไหนแล้ววะเนี่ย ขับไปคนเดียวหรือเปล่าวะเนี่ย มาละ กินข้าวอ๋อรถมาไปลอง <laughs> มันรู้ว่ารถลงมาแล้ว แอบเอารถลงไปลองได้ไงเนี่ยพี่เล็กกินข้าว เอาแม่กินข้าวกินข้าว มาเลยพี่ โทษทีนะไม่ได้รอ กินข้าวกินข้าวพี่เพิ่งใจนี่เลยนึก ว่ากลับไปแล้วไงก็เลยแบบนึกว่าไม่กินไม่เอาละกินแล้ว ใช่ขามันอ่อนไปใช่ไหม
อืม
เราปรับเองไม่ได้เหรอ
ได้
ที่ผมไปไข่แล้วไง
มันต้องใช้ใจหกเหลี่ยม
พี่กินข้าวก่อน นึกว่าจะกลับไปแล้วทิ้งผมอีก กินเป็นไม่ดีพอเพราะเมื่อกี้กินมาไม่จะบอกเดี๋ยวคนดูด่าผมอีกว่ากินไม่รอผู้หลักผู้ใหญ่อีก
ไม่เป็นไร
นะ มาตะหน่อยหนูตักให้ลุงก่อนทีนี้ลุงเขาเหนื่อยมากเนี่ยเขาหมดแรงแม่กินข้าวด้วยกันสิ
อะไรครับ
ออมเมครับออมเมคือกินข้าวพี่เล็กงงเนี่ยออมเมคืออะไร
งงคืออะไร
ออมเม
ออมเม
ลุงเขาไม่ค่อยมีแรงให้ลุงกินข้าวหน่อย
ออมเม
นะครับเดี๋ยวเราจะร่ำลาไปการกินข้าวกับน้องมดตะนอยแล้วก็ครอบครัวนะครับที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับนะครับไปในเส้นทางวิบากพี่เล็กไม่เคยเจอนะครับทางโหดๆน้ำเยอะๆตอนนี้คือ น้ำรู้สึกจะมีครับว่าห้วยในปกติน้ำไม่เยอะขนาดนี้แสดงว่าฝนเพิ่งจะตกมา
ฝนตกเมื่อคืนมา
หรอแต่น้ำมันยังใสอยู่นะครับนะ
หอม
ก็
หอมขมิ้น
หอม เดี๋ยวเราจะไปแล้วนะครับนี่ ขอบคุณแม่ครัวคนสวยนะน้องมดตะนอยเนาะสาวงามตามเรื่องนะเดี๋ยววันหน้ามาเป็นนางเอกพี่นะน่ารักมากเดี๋ยวไว้ยังไงเดี๋ยวพี่อันเนี้ยจะสนับสนุนทุนการศึกษานะหนูนะ น่าเอาแล้วมึงนี่ <laughs> ลูกหลานนี่ก็ไม่เว้นเลยก็พูดเรื่องจริงคือ น้องๆลูกหลานจริงๆเนี่ยสนิทคุณพ่อคุณแม่นะพี่เล็กขอบคุณมากนะ
ครับคุณครูมดตะนอย ในอนาคต
คือคุณพ่อตอน นี่จานแน่ไงนี่จานแน่ไงทำตัวเป็นคนเลวต่อหน้ากล้องแต่ลับหลังนี่คือเป็นคนนั่นแหละอย่างนั้นแหละ
อยากให้เข้าใจใช่ไหม
อร่อยมากว่ะกินก่อน ไปข้าว ปอกเสียขันใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบ ได้เปล่า ต้องทีละคัน ได้พี่ผมจับแล้วพี่ปล่อย หินมันเยอะหน่อยน้ำมันเยอะตอนนี้
มันรีบตะไคร่น้ำมันเดี๋ยวก้อนนี้เดี๋ยวก้อนนี้
ใช่ ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรได้ขึ้นนะลอง
มันมองไม่เห็น
ต้องทีละคัน มากับผมมันต้องอย่างนี้โดนเกง
มันล็อกล้อหน้ามันล็อก
หมุนล็อกหินเดี๋ยวพี่ใจเย็นๆเดี๋ยวมันเขาล็อกเดี๋ยวจะให้พี่ได้เฉยๆก่อน
หมุนไม่ได้
เดี๋ยวเอาหินออกก่อน มันมีหินเยอะหินใหญ่เนี่ย ก้อนนี้เข้าไปนี่ก็เงื้อนะ ได้ไหม มีแนวเนี้ย ติดเปล่า รอหน้าตรงๆพี่ต้องวางนี้ ได้ไหม มาดัน พี่ใจเย็นมันมีหินใหญ่ โอ้โทษ
ขึ้นร่องขึ้นร่องบนร่อง
โอ้ย พี่อย่าตีนเหยียบมือผม อ่ะ ไปแล้วเนี่ย ผมนี่เก็บโทรศัพท์รอก่อนเลยผมรู้ว่าวันนี้น้ำมันแรงไป เอา มาก็ได้โทนี่พามาแกงใครอยากมาเดี๋ยวจะแกงให้เข็ดเลย ว่าแล้วพี่เล็กล้มแน่เลย น้ำเยอะครับช่วงนี้ ทุกคนทำงานเอาหน้าตายกเว้นผมไงผมต้องมากะลิกะลิอยู่ด้านนอกครับเดี๋ยวไปทักทายนางเอกก่อน พี่ออสสวัสดีครับ เฝ้าแต่นางเอกผมนะนางเอกหน้าใหม่นะ ใครจะเอาไปแล้วมันยกเว้นยุทธคนเดียวแหละ เข้าไปดิ <laughs> พี่ทำมีคู่แข่งนะครับสวัสดีครับพี่ทำ เดี๋ยวนางเอกสาวจะอยู่ตรงนี้ครับนางเอกสาวขออนุญาตเดินมาตรงหน้ากล้องหน่อยจะเห็นขาอยากเห็นหน้า